รีวิวเกี่ยวกับทรัพยากรมนุษย์คณะทรัพยากรหรือสาขาทรัพยากรมนุษย์ การเรียนและการฝึกอบรม เราเลือกเรียนตามโมเดลนะครับ โดยใช้ให้ไปค้นหาว่า คุณคือคนโมเดลอะไร ไปที่เว็บไซต์ Education 108 ซึ่งจะรู้ว่าใครบ้างที่เหมาะสำหรับการจะเป็นทรัพยากรมนุษย์ หรือเกี่ยวกับการฝึกอบรม หรือการเรียนการสอนก็ได้ อันดับที่ 1 ก็คือการสาขาเขาเรียกว่าการศึกษาการสอน การฝึกการสอน คนที่เหมาะดีที่สุดก็คือคนโมเดล 5 กับคนโมเดล 4 นะครับเกี่ยวกับการสอน การฝึกการสอนแบบนี้ อันที่ 2 สาขาวิจัยและการศึกษา วิจัยการศึกษาเนี่ยคนที่ทำงานวิจัยได้ดีก็คือคนโมเดล 2 กับคนโมเดล 5 ถ้าเกี่ยวกับการศึกษานะเกี่ยวกับการศึกษา อันที่ 3 ก็คือการศึกษาสำหรับผู้ใหญ่ การศึกษาผู้ใหญ่สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยคนที่ทำได้ดีหรือเป็นผู้นำได้ดีก็คือคนโมเดล 1 กับคนโมเดล 5 ก็ถือว่าดีนะครับ ลองไปดูนะคนโมเดล 1 กับคนโมเดล 5 และอันที่ 4 ก็คือการศึกษาเฉพาะทางอย่างเช่นคนตาบอดหูหนวกอะไรเนี้ย คนที่ทำได้ดีก็คือคนโมเดล 4 โมเดล 5 และโมเดล 2 โมเดล 2 นี่ใช้เครื่องมือได้เก่ง โมเดล 5 นี่ไม่ได้ว่าเป็นบำบัดไปด้วยและไอโมเดล 4 บำบัดไปด้วยแบบนี้มันทำให้ แนวทางการเรียนได้ตรงจุดขึ้น และที่ ต่อไปก็คือครุศาสตร์ ใครที่เรียนครุศาสตร์ครุศาสตร์นี่ก็คือเกี่ยวกับครูก็คือคนโมเดล 5 โมเดล 4 ถือว่าเด่นนะครับ ถ้าเกี่ยวกับด้านนี้ไปเพื่อการเรียนการสอนโดยตรง หรือเกี่ยวกับพวกนี้หรือว่าเขียนตำราอย่างได้แหละคือคนโมเดล 5 กับคนโมเดล 4 ต่อไปด้านจิตวิทยาการศึกษา สาขาจิตวิทยาการศึกษาเนี่ย คนจิตวิทยาที่เรียนได้ดีสุดก็คือคนโมเดล 4 คนโมเดล 5 และคนโมเดล 2 คนโมเดล 4 เนี่ยจิตวิทยาบำบัด คนโมเดล 5 เนี่ยจิตวิทยาทั่วไปได้ และคนโมเดล 2 เนี่ยเขาเรียกว่าจิตวิทยาการแนะแนว อย่างเช่นเป็นพวก Human Resource เป็นพวกนี้หรือการ คัดเลือกคนแบบนี้การเลือกคนบริษัทต้องการ recruit แบบนี้ถือว่าเด่นนะครับโมเดล 2 และต่อไปสาขาการจัดการศึกษากับการบริหารการศึกษาและการศึกษา คือคนโมเดล 1 กับคนโมเดล 5 ถือว่าเด่นนะครับ ต่อไปการเขาเรียกว่าอบรมเขาเรียกว่าการฝึกอบรม ฝึกอบรมครูเนี่ยใครบ้างที่ทำได้ดี คนที่ทำได้ดีฝึกอบรม training หรือจัดระบบ training อบรมเป็นโค้ชเป็นอะไรดีก็คือคนโมเดล 2 โมเดล 5 และโมเดล 4 เนี่ยถือว่าลักษณะสำคัญ และต่อไปก็คือการศึกษาพิเศษ การศึกษาพิเศษอาจจะเป็นเมื่อกี้พูดไปแล้วจะการศึกษาพิเศษก็เฉพาะทางเหมือนกันการศึกษาพิเศษ คนที่เรียนได้ดีคือคนโมเดล 2 โมเดล 5 และโมเดล 4 แล้วก็สาขาต่อไปสาขาแนะแนวอาชีพ หรือใครจะไปแนะแนวอาชีพ และแนวอาชีพการงานให้คนได้ดี คนที่ทำบริษัทแรงงาน หรือทำเกี่ยวกับแนะนำอาชีพได้ดีคือคนโมเดล 2 โมเดล 5 โมเดล 4 โมเดล 1 ก็ได้ ถือว่าเด่น นี่คือการรีวิวเกี่ยวกับเรื่องของ คณะ หรือสาขาทรัพยากรมนุษย์ในเรื่องของการเรียนการ ฝึกอบรม หรือเกี่ยวกับการ training เป็นพวก recruit เป็นต่างๆ ถือว่าเด่น สนใจไปค้นหาว่าตัวเองเหมาะ เป็นโมเดลอะไร ไปซื้อค้นหาที่เว็บไซต์ Education 108 สวัสดีครับ